แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ สองพัน คำในภาษาไทยเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบหก Hero Splendor Plus รวมราคาที่ไทยพร้อมแนะนำช่อง Bike Club โดยไม่มีหัวข้อหรือข้อความตัวหนา และเว้นวรรคตามที่คุณต้องการ Bike Club ช่องที่รวมรวมเรื่องราวเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ รถถังและยานพาหนะทุกรูปแบบจากทั่วทุกมุมโลกสำหรับคอไบค์ที่ชื่นชอบความเร็ว ความแรงและเทคโนโลยีใหม่ๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ Bike Club อีกครั้งหนึ่งครับ และในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหนึ่งในรถมอเตอร์ไซค์ยอดนิยมจากประเทศอินเดีย ซึ่งได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องทั้งในบ้านเกิดและตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใช้งานที่มองหารถจักรยานยนต์ใช้งานประหยัด แข็งแรงดูแลง่ายและมีราคาจับต้องได้ เรากำลังพูดถึง Hero Splendor Plus รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถมอเตอร์ไซค์ในตำนานจากแบรนด์ Hero MotoCorp ซึ่งเป็นผู้ผลิตจักรยานยนต์รายใหญ่ของอินเดียและของโลกเลยก็ว่าได้ โดยรุ่น Splendor Plus เป็นรถที่มีประวัติยาวนานและในปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้มีการอัปเกรดเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งด้านประสิทธิภาพ การประหยัดน้ำมันและความสะดวกสบายที่มากยิ่งขึ้น เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Hero Splendor Plus ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่ยังคงความคลาสสิกไว้เหมือนเดิม แต่เพิ่มเส้นสายที่ทันสมัยขึ้น ไฟหน้าทรงกลมแบบฮาโลเจนที่ยังคงความคลาสสิก และเพิ่มไฟเลดสำหรับไฟเลี้ยวเพื่อความปลอดภัยและประหยัดพลังงาน ขนาดตัวรถยังคงเน้นความกระทัดรัดเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานในเมือง ตัวถังออกแบบให้มีความเรียบง่ายแต่แข็งแรง มีให้เลือกหลายสีเช่นสีแดงสีดำสีเงินและสีน้ำเงิน โดยแต่ละสีจะมีลวดลายกราฟิกแบบใหม่ที่เพิ่มความทันสมัยและโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ในส่วนของเครื่องยนต์ Hero Splendor Plus ปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ขนาด เก้าสิบเจ็ดจุดสอง ซีซี แบบ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศ และผ่านมาตรฐานไอเสีย บี เอส หก เฟส สอง ของอินเดีย ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับยูโร ห้า ที่ใช้ในยุโรปให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ แปด แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดที่ประมาณ แปดจุดศูนย์ห้า นิวตันเมตรที่ หกพัน รอบต่อนาที เกียร์เป็นแบบ สี่ สปีดทำงานได้อย่างนุ่มนวลใช้งานง่ายและเหมาะกับผู้ใช้ทุกวัยโดยเฉพาะผู้ที่ใช้งานเพื่อการเดินทางในชีวิตประจำวันและการใช้งานเชิงพาณิชย์ เช่นส่งของหรือใช้ในงานรับส่งผู้โดยสาร อัตราการประหยัดน้ำมันของ Hero Splendor Plus เป็นหนึ่งในจุดเด่นที่สุดโดยสามารถทำได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่และสภาพถนน ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิกและด้านหลังเป็นแบบโช้คอัพคู่ซึ่งสามารถปรับระดับได้ ทำให้สามารถรองรับน้ำหนักและการขับขี่ในทุกสภาพถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเบรกของ Hero Splendor Plus ปี สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งแบบดรัมเบรกหน้าหลัง และรุ่นที่มีดิสเบรกหน้าขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่ผู้ใช้งานเลือก ระบบเบรก ซี บี เอส หรือ Combi Braking System ยังถูกรวมไว้ในรุ่นนี้เพื่อช่วยกระจายแรงเบรกระหว่างล้อหน้าและหลัง เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น เรือนไมล์แบบอนาล็อกยังคงอยู่เพื่อความเรียบง่ายและชัดเจนในการมองเห็น มีไฟแสดงตำแหน่งเกียร์ไฟน้ำมันและไฟเตือนต่างๆที่จำเป็นครบครัน เบาะนั่งของรถรุ่นนี้เป็นแบบตอนเดียวยาว รองรับการนั่งได้ทั้งคนขับและผู้ซ้อน เบาะมีความนุ่มสบายและมีความสูงที่เหมาะสมกับผู้ใช้ทุกวัย ในด้านเทคโนโลยี Hero Splendor Plus ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นความเรียบง่ายและประหยัดเป็นหลัก แต่ก็มีการเสริมฟีเจอร์บางอย่างเพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัย เช่นระบบ ไอ สาม เอส หรือ Idle Start Stop System ซึ่งช่วยดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อรถหยุดนิ่ง และสตาร์ทกลับอัตโนมัติเมื่อบิดคันเร่ง ช่วยลดการใช้น้ำมันในช่วงรถติด นอกจากนี้ยังมีระบบ Hero Connect สำหรับเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน ทำให้ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบตำแหน่งรถ รับการแจ้งเตือนเมื่อมีการเคลื่อนย้ายผิดปกติ หรือแม้แต่เรียกบริการช่วยเหลือฉุกเฉินผ่านแอปได้อีกด้วย ในส่วนของราคานั้น Hero Splendor Plus ปี สองพันยี่สิบหก มีราคาจำหน่ายในประเทศอินเดียเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน รูปีอินเดีย หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาทแล้วแต่รุ่นย่อยและออปชั่นซึ่งถ้าเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ คาดว่าจะมีราคาประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท ราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณภาพของวัสดุ ความทนทานความประหยัดและการบำรุงรักษาที่ง่ายดายอะไหล่หาง่าย และศูนย์บริการฮีโร่ก็เริ่มมีการขยายในหลายประเทศในเอเชีย ซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วย สำหรับใครที่กำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่สามารถใช้งานได้ในระยะยาว ไม่จุกจิกมีความทนทานประหยัดน้ำมัน และราคาจับต้องได้ Hero Splendor Plus ปี สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ด้วยประสบการณ์ของ Hero MotoCorp ที่ผลิตรถในกลุ่มคอมมิวเตอร์ไบค์มานานหลายทศวรรษจึงมั่นใจได้ว่ารถรุ่นนี้จะสามารถตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันของคนไทยได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้ในต่างจังหวัด พนักงานส่งของหรือผู้ที่ใช้รถเพื่อเดินทางไปกลับบ้านและที่ทำงาน Bike Club หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้คุณผู้ชมได้ข้อมูลครบถ้วนเกี่ยวกับ Hero Splendor Plus ปี สองพันยี่สิบหก ทั้งในเรื่องของดีไซน์เครื่องยนต์เทคโนโลยี ความปลอดภัยและราคาที่เป็นมิตร อย่าลืมกดติดตาม Bike Club เพื่อรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก และหากคุณมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ สามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปขอบคุณที่รับชมครับ หากต้องการให้ปรับให้ยาวขึ้นเป็น สามพัน คำ หรือเพิ่มเติมข้อมูลเกี่ยวกับรุ่นพิเศษ สีใหม่หรือเทียบกับรุ่นอื่นเช่น Honda ซี ดี หนึ่งร้อยสิบ หรือ ที วี เอส Radiant แจ้งได้เลยครับ